โมโนบรรเทาทุกข์ในวันนี้นะคะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมีการโพสต์ภาพพร้อมทั้งข้อความระบุบอกว่าน้ำประปาไม่ไหลมาร่วมเดือนแล้วที่สำคัญเขาต้องซื้อน้ำมาใช้ค่ะซึ่งโอ้โหค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนหลักพันบาทน่าเห็นใจมากทีเดียวคุณผู้ชม นี่เป็นภาพที่ถูกโพสต์ลงบน เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะพร้อมทั้งระบุข้อความถึงความเดือดร้อนที่ต้องซื้อน้ำดื่มแบบถังแบบลิตรแบบเนี้ย
อืม
เอามาล้างจานทั้งหมด ห้าสิบห้า ถัง เป็นเงินหลายพันบาทตลอดระยะเวลาช่วงสองเดือนที่ผ่านมาที่น้ำประปาไม่ไหลเลย แล้วก็ไหลอ่อนมาก ทำมาค้าขายก็ลำบากเพราะว่าไม่มีน้ำใช้ หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวบ้านหมู่เก้าตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นมาแชร์ความเดือดร้อนบอกว่าจุดตรงนี้ก็ไม่มีน้ำใช้เหมือนกันทีนี้ทีมข่าวของเราพอทราบเรื่องค่ะก็ลงไปในพื้นที่นะคะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชายทุ่งก็ไปเจอกับนางสาวโชติกาเดือนเพ็ญคนที่เป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก นี่แหละเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเดือดร้อนหนักหนักมากค่ะพี่เรื่องที่น้ำประปาเนี่ยไหลอ่อนจนถึงน้ำประปาบางวันก็ไม่ไหลเลย
อืม
แล้วเป็นแบบนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเพราะว่าน้ำเนี่ยมีใช้ไม่พอจำใจจริงๆกัดฟันเลยนะต้องสั่งน้ำดื่มแบบถัง ยี่สิบถึงห้าสิบ ถังเอามาใช้ต่อวันแล้วเนี่ยแหละมันคือต้นทุนของเขา
ครับ
แล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนมากจริงๆคุณผู้ชมไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
จะโทรหาน้ำน้ำถังค่ะน้ำถังน้ำดื่มอะค่ะ
เอาสำรองไว้ให้ลูกค้าใช้
ใช่ค่ะ
บ้านใกล้เคียงกับร้านค้า แถวบริเวณนี้มีเขาชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องน้ำไหมคะ
เดือดเดือดร้อนค่ะ
พอทราบไหมว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรถึงเป็นอย่างนี้
เราก็ไม่ทราบอะค่ะเพราะว่าเราเป็นประชาชนเนาะเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็พยายามติดตามข่าวในเพจของประปาจังหวัดก็ ส่วนใหญ่ที่เขาแจ้งเขาก็จะแจ้งปิดน้ำจากตรงนั้นตรงนี้แต่คือมันไม่ได้เกี่ยวกับบ้านเราแต่บ้านเรามันก็ไม่ไหล
ตอนนี้ก็คือเดือดร้อนหนักมากจริงๆนะคะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูกันหน่อยชาวบ้านสะท้อนเสียงมาแบบนี้ช่วยเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับชาวบ้านด้วยเพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนมากจริงๆจะให้ซื้อน้ำดื่มมาใช้แบบนี้ทุกวันตกวันละหลายร้อยเนี่ยรวมหลายเดือนก็หลายพันบาทแล้วไม่ไหวจริงๆ
อืม อืมโหถ้าเดือนหนึ่งหนึ่งต้องจ่ายต้นทุนเพิ่มหลายพันบาทเนี่ยแล้วช่วงนี้ค่าครองชีพมันก็สูงนะมันไม่ใช่แค่ค่าน้ำไงอย่างอื่นมันก็แพงขึ้นแล้วลูกค้ามีเยอะหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีถูกไหมฮะ
เยอะมาก ค่ะ อืม
แล้วอยู่ในอำเภอเมืองด้วยก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะที่เพชรบูรณ์
ค่ะ ก็น่าจะเป็นจุดที่น้ำน่าจะไหลไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเกิดอยู่บนที่สูงเนี่ยยังพอเข้าใจได้
เออ
ก็เป็นปัญหาหนักอกหนักใจนะ
ครับไปช่วยดูหน่อยละกันว่ามันติดขัดตรงไหนนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ทีนี้สำหรับใครค่ะคุณผู้ชมที่มีความเดือดร้อนนะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ค่ะทางโมโนบรรเทาทุกข์พร้อมจะเข้าไปบรรเทาทุกข์ค่ะแบ่งเบาความเดือดร้อนให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสามารถ
สำหรับคุณผู้ชม
inbox เข้ามาค่ะแจ้งเรื่องได้ที่เพจ MONO News ข่าวโมโนตามที่อยู่ตรงปรากฏณหน้าจอณขณะนี้ค่ะ